นี่นะครับ ภูกระแต หม่องนี้ผมเคยมาเอาเห็ดละโงกอย่างหลายเลยนะครับ หม่องเนี่ย ไปลุ้นนำกันท่านผู้ชม ไปลุ้นนำกัน โอ้ เจอ เจอแล้ว ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม นี่ นี่เห็ดกอ เห็ดกอแดง เห็ดกอแดง นี่เห็ดละโงก ว้าย เห็ดละโงกน้อย เห็ดละโงกน้อย โอ้ย ว่าแม่นมันสิบ่มีท่านผู้ชม โอ้ย ว่าแม่นมันสิบ่มี อันนี้เห็ดละโงกขาว เห็ดละโงกขาว อันนี้เห็ดกอแดง สา หมาน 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 มื้อเนี่ย หมาน หมาน อันนี้เห็ดขี้กระเดียนนะครับ เห็ดขี้กระเดียนมันเฒ่าแล้ว แต่ว่าสิเอาไปเฮ็ดเสี้ยเห็ด ลุ้นกันต่อ ลุ้นกันต่อ ลุ้นกันยาวๆ นะครับ ว่ามื้อนี้สิหมานปานใด สำหรับมาเก็บเห็ดภูกระแตมื้อนี้